จึงเกิดสงครามระหว่างสุโธนาคและสุวรรณนาคทำให้ลำน้ำที่เคยสงบสุขนั้นปั่นป่วนวุ่นวายอยู่นาน ศึกของสองสหายดำเนินไปยากอย่างที่จะยุติ หลอนถึงพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ต้องหาวิธีให้พญานาคทั้งสองนั้นหยุดสงครามกัน ตำนานของแม่น้ำโขงนั้นเกิดจากพญานาคได้แข่งกันสร้างแม่น้ำตามตำนานเล่าว่าณเมืองหนองกระแส ทางเหนือของประเทศลาวเป็นเมืองที่พญานาคราชสองตนครอบครองอยู่โดยแบ่งหนองกระแสออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นเขตครอบครองของสุโธนาคหรือพญาศรีสุโธและอีกส่วนหนึ่งเป็นเขตปกครองของสุวรรณนาคทั้งสองเป็นสหายที่รักใคร่กันมากและปกครองเมืองหนองกระแสร่วมกันอย่างสงบสุขเสมอมาโดยตกลงกันว่าจะไม่ออกล่าสัตว์พร้อมกันโดยเกรงจะกระทบกระทั่งกันเองและหากฝ่ายใดออกไปล่าสัตว์ได้มาจำนวนเท่าใดต้องนำมาแบ่งอีกฝ่ายครึ่งหนึ่งเสมอ ครั้งหนึ่งถึงคราวสุโธนาค ออกไปล่าสัตว์หาอาหารได้เนื้อช้างมาจึงจัดแจงแบ่งเป็นเนื้อช้างให้กับสุวรรณนาคครึ่งหนึ่งซึ่งมีจำนวนมากมายเต็มลำเกวียนพร้อมทั้งขนหางนั้น ซึ่งถือว่าเป็นมงคลยิ่งด้วยซึ่งทำให้เกิดความพึงพอใจกับสุวรรณนาคยิ่งนักต่อมาเมื่อถึงคราวสุวรรณนาคออกไปล่าสัตว์หาอาหารบ้างแล้วนะครับครั้งนี้สุวรรณนาคได้เม่นมาเป็นอาหารจึงได้นำเนื้อเม่นและขนของเม่นแบ่งให้แก่สุโธนาคกึ่งหนึ่งเหมือนเช่นเคยแต่เม่นนั้นเป็นสัตว์ขนาดเล็กและมีขนมาก จึงได้เนื้อปริมาณที่น้อยนิดเมื่อเทียบกับขนที่มีมากมายแล้วสุโธนาคจึงเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งด้วยความเข้าใจผิดว่าสุวรรณนาคนั้นไม่มีความซื่อสัตย์แบ่งเนื้อมาให้ตนไม่ถึงกึ่งครึ่งหนึ่งตามที่ตกลงกันไว้ ฝ่ายสุวรรณนาคนั้นพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่เป็นผลจึงเกิดสงครามระหว่างสุโธนาคและสุวรรณนาคทำให้ลำน้ำที่เคยสงบสุขนั้นปั่นป่วนวุ่นวายอยู่นาน ศึกของสองสหายดำเนินไปยากอย่างที่จะยุติ หลอนถึงพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ต้องหาวิธีให้พญานาคทั้งสองนั้นหยุดสงครามกันพระอินทร์นั้นได้ออกอุบายให้พญานาคทั้งสองแข่งกันสร้างแม่น้ำขึ้นคนละสายใครสร้างได้ถึงทะเลก่อนเป็นผู้ชนะ และให้ครอบครองแม่น้ำแห่งนั้นและจะบันดาลให้เกิดมีปลาบึกขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของแม่น้ำนั้นด้วยเมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วสุโธนาคก็ได้เกณฑ์ไพร่พลสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแสทันที สุโธนาคเป็นพญานาคราชที่ใจร้อนและมีอิทธิฤทธิ์มาก จึงสั่งให้ไพร่พลขุดแม่น้ำอย่างเร็วที่สุด เมื่อมีภูเขาขวางหน้าก็สั่งให้ไพร่พลขุดเลี่ยงหินผาและภูเขาอย่างรีบเร่งทำให้เกิดความเลี้ยวเขียวคดไพร่พลรีบขุดดินสร้างแม่น้ำหลบเลี่ยงภูมิประเทศที่เป็นเขาจึงได้แม่น้ำที่มีความคดโค้งจนออกถึงทะเลในที่สุดด้วยลักษณะที่คดเขียวของแม่น้ำสายนี้พระอินทร์จึงทรงให้ชื่อว่าแม่น้ำโขงและได้แฝงมาเป็นแม่น้ำโขงในปัจจุบัน ส่วนทางสุวรรณนาคเป็นนาคราชที่มีความละเอียดอ่อนกว่ามีความประณีตบรรจงจงสั่งให้ไพร่พลขุดแม่น้ำให้ตรงทำให้ต้องใช้เวลาในการขุดแม่น้ำอยู่นานและได้แม่น้ำสายไม่ยาวนักและแพ้สุโธนาคไปในที่สุดแม่น้ำที่เกิดจากการขุดแข่งขันนั้นได้ชื่อว่าแม่น้ำนานซึ่งต่อมาก็แผงมาเป็นแม่น้ำน่านอย่างที่เรียกกันในปัจจุบันและแม่น้ำน่านก็เป็นแม่น้ำสายที่ตรงกว่าแม่น้ำทุกสายในประเทศไทยพระอินทร์ทรงให้สุวรรณนาคครอบครองแม่น้ำน่านที่ตนและบริวารขุดขึ้นจึงได้ขนานนามแม่น้ำแห่งนี้ว่าแม่น้ำน่านแห่งสุวรรณภูมิอันหมายถึงที่อยู่ของสุวรรณนาคซึ่งก็คือผืนแผ่นดินที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันและได้ขนานนามแผ่นดินแห่งนี้ว่าสุวรรณภูมิ